สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนๆทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮง ช่องที่แบ่งปันแนวทางตัวเลขจากข้อมูลและสถิติต่างๆ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจค่ะ เราเจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์นะคะ วันนี้แอดมาพร้อมกับแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดนี้ แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ผลสลากลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาเลขที่ออกคือ สองสามหนึ่ง เก้าสี่สอง นะคะ สามตัวบนออก เก้าสี่สอง สองตัวบนออก สี่สอง และ สองตัวล่างออก หนึ่งเก้า นะคะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มเลขหกตัวนะ สองตัวล่างจะเป็น สองสาม นะคะ ในงวดที่ผ่านมานะคะ แอดได้ให้แนวทางไว้ที่เด่นศูนย์และรองสองนะคะ ซึ่งแนวทางของเลขรองสองนะ ที่แอดได้ให้ไว้ก็เข้าในส่วนของสองตัวบนและสองตัวล่างของกลุ่มเลขหกตัวนะคะ เอฟ ซี แม้ว่าแนวทางของเลขเด่นศูนย์จะหลุดนะคะ แต่ยังไงก็ยังมีข่าวดีนะคะ เพราะว่าแนวทางของกลุ่มตัวเจาะที่แอดได้จัดเตรียมไว้ให้ก็คือเลข สองสาม นะคะ อันนี้ก็ไปตรงกับสองตัวล่างของกลุ่มเลขหกตัวนะคะ และแนวทางของเลขสองสี่ที่แอดได้วิเคราะห์ให้ก็ไปใกล้เคียงกับสองตัวบนอีกด้วยนะคะ และเมื่องวดที่ผ่านมาก็ได้เฮกันอีกครั้งนะคะ สำหรับกลุ่มเลขสามตัวนะ เพราะว่าแอดได้ให้แนวทางไว้ที่เลข เก้าสองสี่ ค่ะ อันนี้ก็ไปใกล้เคียงกับสามตัวบนของผลรางวัลนะคะ เพราะว่าสามตัวบนออก เก้าสี่สอง ค่ะ ก็เกือบแตกกันไปนะคะ สำหรับกลุ่มเลขสามตัวเมื่องวดที่ผ่านมา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะ ที่ช่วยทำให้หลายท่านอาจจะโชคดีกันไปบ้างนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะ หลังจากที่แนวทางที่แอดให้ไว้หลุดมาติดต่อกันสองงวดนะคะ แอดเองก็หวังว่าแนวทางการวิเคราะห์ตัวเลขที่แอดได้นำเสนอไปเมื่องวดก่อนพอจะเป็นประโยชน์และก็ช่วยเพิ่มโอกาสในการลุ้นให้กับทุกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ตัวเลขที่แอดนำมาเสนอทุกครั้งนะคะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถรับประกันผลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรดใช้วิจารณญาณในการชมและพิจารณาอย่างมีสติค่ะ ช่วงนี้เราเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนกันแล้วนะคะ พายุวิภาเข้าประเทศไทยแล้ว ฝนตกแล้วนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใครที่กำลังไม่สบาย แอดขอส่งกำลังใจให้หายไวๆนะคะ และขอให้ทุกท่านมีความสุข มีโชคลาภ และสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจไว้ แม้ว่าแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ อาจจะไม่ตรงใจในทุกวัน แต่ก็สามารถรับชม หรือประกอบการพิจารณาได้นะคะ หรือจะเอาไปเปรียบเทียบกับข้อมูลที่ทุกท่านเชื่อมั่นอยู่แล้วก็ได้ค่ะ ขอให้ทุกการตัดสินใจเป็นด้วยความรอบคอบและมีโชคดีเสมอนะคะ ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าทุกท่านจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆในทุกๆงวด ใครที่รับชมคลิปจนจบโดยไม่กดข้ามโฆษณา แอดขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปติดตามกันนะคะ ว่าแนวทางของหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ จะมีตัวเลขตัวไหนที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ขอบคุณที่รับชมค่ะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ